ทำไปทำมาแก้สองหนสามหนหนสุดท้าย
บักตาลเนาะบักตาล
บักตาลครับเฮ็ดจากบักตาลครับ มีบ้านครับ มีเฮ็ดต่อขายครับนี่ พอได้ซื้อข้าวกินแลกข้าวก็เอาเด้อครับนี่
อืม
ขายกับตัวละ59 บาทแลกข้าวนำ
เป็นไงแบบว่าเขาบอกว่าส่งนั้นเป็นยังไง
โอ้ยส่งมันแพงหลาย
ส่งค่าส่งแพงก็ค่าของ
ค่าส่งแพงครับมันตัวใหญ่เติบนะครับ
อืม
มันก็ตก100 กว่าบาทแต่ว่าผู้ลางคนมันก็สิเอาอยู่ดอก
อืมแล้วแต่เนาะ
ครับผมก็บ่อยากอันนั้นปานใดเพราะว่า
มีคนเอาเขามาให้หลายบ่
เพิ่นเอามาให้3-4 โลแล้วครับ
อืม3-4 ไข่ดอกเนาะ
ก็พอได้กิน
พอได้กินไปช่วงนี้เนาะ
ครับพอได้กินครับ
ตาล
ก็บ่ได้ขาย
คันคือคู่หมื่นแล้ว
โอ้ยแล้วเลยจังว่าโอ้ยอยากให้เพิ่นเปิดตลาดให้อยู่เนี่ยหากินนำตลาดนัดบ่ได้ว่าเพิ่นดอกว่าทางหลวง เอาก็หากินมา
แนวผู้เช็คกับผู้เช็คในโทรศัพท์เนาะ
แม่นบ่ฮู้คือกันผู้ลางคนก็บ่ได้ก็
เขาบ่ผู้เช็คความจริงความเป็นจริง
แต่ว่าก็ได้เฮ็ดจังซี่ล่ะพอได้ขายไปแลกข้าวนำก็แลก
จังได๋บ่ล่ะ
แม่นแม่นครับเพิ่นบ่ได้ข้างทาง
แม่น
ตอนนั้นข้างทางเลยผมสิเฮ็ดให้ นี่ครับรถเข้ามาหากินขายของกับ มันก็เบิดอะ
เบิดแล้วเนาะ
มันเบิดแล้วครับบ่มีทุนแล้วช่วงนี้ถึงว่าคันเพิ่นเปิดตลาดนี่คือสิบ่มีทุนเฮ็ดว่าซั่นดอก
อืมครับ
บ่มีทุนนะครับ
เพราะได้ความคิดว่าจังไดเอาบักตาลมาเฮ็ดอัน
อ๋อก็ ตอนแรกผมก็เริ่มเฮ็ดตัวน้อยนะครับเฮ็ดโซ่เฮ็ดหยังซื่อๆบาดนี้ก็มีหมู่บอกว่าเออคือบ่ลองเฮ็ดไอ้ขายเบิ่งผมก็ลองเฮ็ดขายเบิ่งนะครับก็ได้รับการตอบรับอยู่แต่ว่ามันราคาก็ต่ำอยู่แต่ว่า มีแต่คนไกลๆมาสั่งอะมันส่งให้เขาบ่ได้ครับ
อืม
อันนี้เป็นของเก่าครับที่ เก็บมาเนี่ยซื้อมาเนี่ยนะทั้งเก็บทั้งซื้อนะครับ
อืม
กองไว้จะขาย
รีไซ
หมดแล้วล่ะ
รีไซเคิลบ่
ครับรีไซเคิลครับม่วนมันนี่
อืม
จังสีเขาก็เอามาเซ็ตมาถูขายนะครับ
อืม
ม่วนจังสีมันแตกมันหยังเขาก็เอามาสอบมาหยังกัดมันอันนี้พ่อใส่เนี่ยเขาก็เอากับแบบสั่งกิโลครับ
เป็นสร้างอยู่บ่เฮาก็ได้
บ่ครับบ่ได้เป็นช่างครับส่วนมากสั่งกิโลแล้วครับเขาให้มาเนี่ยไปหาเก็บมาเนี่ยแล้วก็หมองได้เขาซื้อบ่อขยะก็ไปซื้อน้ำเขานะครับ
อืมเงินเบิด
เงินเบิดแล้วครับผมมีเงินซื้อหยังแล้ว
สิกินกันยังเพิ่งยาก
โอ้ยสิกินกันยังบ่มีแล้วครับช่วงนี้ นะครับของเก็บมาไว้เอาไปสั่งกิโลตอนนี้สั่งก็บ่ได้ซ้ำของมันลงครับมันบ่ได้เป็นราคาก็ได้เอาไว้ก่อน
เออ